พี่บิงพี่บิงเคยได้ยินคำว่าไม่อยากเป็นพวก YouTube อะไรอย่างนี้หรอกบางคน เพราะว่าพวกเนี้ยหิวแสง เออ
ฉันไม่อยากมีดราม่าหรืออะไรก็ตามที่แบบ
ให้มันหนักกระบาลเออ
เออแบบคือไม่โอเคอะให้ตัวเองสบายใจเพราะงานเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราต้องใช้อารมณ์แล้วก็ต้องใช้สุขภาพจิตในการทำงาน
ให้พี่บิงมาป้ายยากระเป๋าสามใบค่ะ
ได้เลยถ้าถ้ามึงดูแล้วมึงไปต้องไปซื้อนะถ้าสมมติมึงพูดไปอะ
เฮ้ย
มึงต้องซื้อสักใบนะ
แล้วการที่พี่บิงออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าการแสดงความคิดเห็นทางแนวคิดทางการเมืองของพี่บิงเนี่ยมันมีผลยังไงต่ออาชีพของพี่บิงไหมในฐานะอินฟลูเอนเซอร์
เราแชร์ลงไปแล้วก็โดนแบบ
คนมาว่า
ด่าด่าเลยแหละมึง
หรอ
เออด่าคือหยาบหยาบคายๆแต่ว่าแบบเออก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าเออก็ต่อไป
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ บรรยากาศแบบ feel เกาหลีกลุ่มก็คือวันนี้นะคะ เรามาทำรายการนักล่าบล็อกเกอร์ อี พี สาม ซึ่งแขกรับเชิญของเรานะคะ ที่เราแต่งตัวให้เข้ากับบรรยากาศนี้ก็คือมาบ้านพี่ Brinkkty นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแม่สายแฟร์นะคะ แล้วก็เป็นเน็ตไอดอลที่ทางเราชอบมาตั้งแต่เด็กจนวันนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ อันนี้ก็คือเป็นเรือนกระจกนะคะ หอคอยลาพันเซล
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะเย้สวัสดีค่ะพี่บิง
แต่เมื่อกี้มึงเจอกูแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ Brinkkty Glass House
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นบ้านแบบ
บ้านบ้านน้อยบ้านน้อยของพี่เองใช่
บ้านน้อยของพี่บิง ก็คือวันนี้เราจะมาทำสัมภาษณ์แขกไว้
จริงจังแค่ไหน
จริงจังมาก อันนี้รายการนี้เป็นรายการที่แบบพวกบล็อกเกอร์เราแบบระดับโลกอ่ะเขาอยากมาออกกันทุกคนเลยแต่ว่าเราก็แบบเฮ้ยคิวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 ระดับโลกเลย โอเค ก็เลยเป็น
ก็เลยเป็นพี่ <laughs> มาเราจะไปเริ่มสัมพี่บิงกันในฐานะการเป็นบตบกซึ่งพี่บิงอ่ะเขาแบบมีชื่อเสียงอันโด่งดัง เขาแบบเป็นแฟนคลับของนางตั้งแต่ก่อนเราจะเป็นเพื่อนกันอีก
เหรอ
ใช่ แต่หล่อนี่ก็คือไม่ได้นับกูเป็นเพื่อน <laughs> ไม่ใช่
ไม่ คือตอนแรกมันมาถ่ายบอกเลยว่ารายการนี้จริงจังมากแต่ดูสภาพพิธีกรตอนนี้
เออ <laughs> พี่บิงเรียนสายไหนมาก่อนตอนอยู่อาสาม
ตอนอยู่อาสามเรียนศาสตร์แล้วแบบแป๊บนึงเรียนศาสตร์คำนวณ
วิ คำนวณอุ้ยแม่เก่งเลขเหรอขนลุก
คำนวณ ตอนนั้นก็เก่งเลขอยู่นะ
เฮ้ย
ว่าไป
เฮ้ยเราเสร็จแล้วไปอยู่มหิดลนี่เรียนสายอะไรเรียนคณะอะไร
เรียนเรียนศิลปศาสตร์เอกภาษาไทยค่ะ
เฮ้ยไม่เคยรู้มาก่อน
ว่าเรียนเอกภาษาไทยใช่ไหม
เออเรียนว่าเรียนเอกภาษาไทย
เออใช่แต่เอกภาษาไทยไม่ใช่แบบที่เข้าใจว่าเป็นแบบว่าภาษาไทยจ๋าแต่คือมันเป็นเหมือนสไตล์นิเทศว่ะ
แล้วมันเป็นเขียนเขียนแบบวารสารที่หนูเรียนปะ
ก็มีเขียนด้วยแล้วก็มีแบบเรื่องของสื่ออะไรแบบเนี้ย
อ่าแต่ว่าพิมพ์ไลน์นี่อ่านไม่รู้เรื่องนะคนงงว่าชาบอกอีลิลี่กูหยิบกางเกงตึ๊ดแบบเชี่ยกางเกงอะไรวะแล้วหนูต้องแกะแกะเขียนไม่เคยถูกเลย
มันมันเป็น คือมันเป็นคำถามที่ทุกคนแบบมึงพิมพ์อะไรวะ
บางทีหนูฟังอ่านออก
ถ้าถ้าถ้าอ่านเป็นเพื่อนกันจะอ่านออก
เออแต่ว่าครั้งครั้งนี้มันเป็นคำใหม่เลยแบบกางเกงผ้ากางเกงยีน แม่งไม่เคยเราไม่เคยเขียนเรื่องนี้กันแล้วหนูก็แบบกางเกงอะไรบ้างวะ
มึงแปะด้วยนะมึงแปะด้วยนะคำว่าอะไร
คำแต่หนูจะวงแชทให้ดูกางเกงอะไรวะเออก็เลยอยากรู้ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพี่บิงแบบเริ่มจับทางในการทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะจากเดิมที่แบบว่าเราแบบเป็นสายเน็ตไอตามไฮไฟ Facebook ไอ จี
จริงๆมันไม่มีอะไรเลยทุกคนบิงอ่ะก็เออเป็นเหมือนลงรูปไปในเออโซเชียลนี่ใช่ปะก็คือตั้งแต่สมัยเล่นไฮไฟแล้วก็พอพอมีคนดูบ้างแบบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนหลังๆก็มาเล่นพอ ไอ จี มาก็เล่นตั้งแต่แรกๆเลยเว้ยแต่ตอนแรกก็ยังแบบเล่นแบบปกติแบบลงชีวิตประจำวันอยู่ดีๆแบบวันหนึ่งอยู่ดีก็มีคนมาแบบเออกดไลค์อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากคือจุดเริ่มต้นมันก็คือเหมือนแบบเราก็ลงรูปของเราพอเข้ามหาลัยก็เหมือนแบบก็พอจะมีคนติดตามอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะนะแล้วก็เริ่มทำร้านเสื้อผ้าด้วยก็ร้านร้านเริ่มเป็นที่รู้จักเออแล้วก็พอเข้ามหาลัยก็เรียนเรียนเรียนอยู่กับเพื่อนก็คือเลแกน
อ่าอ่า อือฮึ
เออแล้วก็นั่งคุยคุยกันอยู่ดีๆเพื่อนก็ชวนว่าแบบเอ้ยมาทำ YouTube กันป่ะแบบก็เหมือนคุยคุยกันว่าเอ้ยมาถ่ายวิดีโอลงกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยเริ่มคุยกันว่าเออเออเออเอาดีน่าสนใจเพราะจริงๆก็เป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วคือเราชอบทำผมเราชอบแต่งหน้าแบบไม่ว่าจะให้กับตัวเองหรือว่าให้กับคนอื่นคลิปแรกก็เริ่มถ่ายตั้งแต่แบบเรียนประมาณมหาลัยปีสามปีสี่ประมาณเนี้ยอีอีเลแกนอะมันเป็นตากล้องอยู่แล้ว
ตั้งแต่ตอน อ่า อือฮึ
เออแล้วเลแกนก็มีอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วเราก็แบบโอเคไปถ่ายเริ่มต้นเลยหา location ถ่ายง่ายๆบ้านแฟน
อ่า
เออก็แบบตั้งกล้องถ่ายมันเป็นตากล้องแล้วมันก็ตัดแล้วก็ลองลงดูแล้วปรากฏว่าพอลงคลิปแรกเฮ้ยเซอร์ไพรส์
feedback ดี เกี่ยวกับทำผมแต่เกาหลีทำผมปังมากอันนั้นเราก็ดู
ทำผม ไม่ทำผมแต่ว่าคลิปนั้นอะเป็นคลิปเดียวที่แกฉันทำมากี่ปีแล้วสี่ห้าปีป่ะ
อืมอืม
คลิปนั้นอะล้านวิวคลิปเดียวนะมึงไม่มีแต่คลิปอื่นหลังจากนั้นไม่มี
ไม่แต่ว่าพี่บิง engage พี่บิงมันดีเรื่อยๆเว้ยเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่เป็น เอฟ ซี แล้วเรารู้สึกว่าช่องพี่บิงอ่ะมันมีความสนุกแล้วก็แตกต่างจากเอ่อ
อืมอืมอืม
beauty blogger คนอื่นจริงๆเราคิดว่าพี่บิงอ่ะจะเรียกว่าเป็น
อืม
beauty blogger ขนาดนั้นอาจจะมีกึ่ง
ไม่ใช่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะว่าเขาเป็นความเป็นไลฟ์สไตล์อยู่ในนั้นด้วยก็คือเป็นการแต่งหน้าทำผมแล้วก็แฟชั่นเที่ยวต่างๆเนี่ยคือคลิปเที่ยวเนี่ยเวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราจะไปดูคลิป
เออ
Brinkkty เที่ยวไทยก่อนเพื่อที่จะไปแบบตามรอยพี่บิงแล้วคือวันนั้นน่ะหนูไปลาดลีเขายังบอกว่าสั่งเมนูนี้ไหมคะคุณลิลลี่คุณบิงเขาสั่งอันนี้
ทำจริง
เออหนูคิดว่าพี่บิงเป็นเจ้าของคาเฟ่คาเฟ่ซันชายการ์เด้นคนโทรมาตามคุณบิงเยอะมากค่ะดิฉันก็เลยไปทำตามคุณเหมือนกันซึ่งอยากจะรู้ว่าพี่บิงมีการคิดคอนเทนต์ต่างๆคิดรายการในช่วงต่างๆของพี่บิงยังไงบ้างคะ
อ๋อ อ่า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  อ่ะ อ่ะก็คือจริงๆอ่ะหลายๆคนก็คิดว่าเราเป็น beauty blogger ใช่ไหมซึ่งโอเคเราก็แบบดีใจมากที่เราได้แบบว่ารับตำแหน่ง beauty blogger แต่ว่าจริงๆแล้วคือเราชอบอะไรที่มากกว่าคำว่า beauty เพราะฉะนั้นหลังๆอ่ะเรารู้สึกว่าแบบ content beauty อ่ะเราก็พยายามทำแต่ว่าเราอยากเพิ่มความไลฟ์สไตล์เข้าไปด้วยที่ทำให้รู้สึกว่าคนดูมันไม่น่ามันไม่น่าเบื่อ
ค่ะ
คือเราพยายามทำทุกอย่างที่ทำสองอย่างมารวมกันได้เพราะฉะนั้นนะคอนเทนต์ทุกอย่างที่ทำอ่ะมันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่สามารถดูได้ทั้งความสวยงามด้วยแล้วก็ดูด้วยได้เพราะความเพลิดเพลินด้วยเช่นสมมติว่าพี่ทำคลิปแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าโอเคคลิปไปเที่ยวอ่ะมันเที่ยวจริงจังได้แต่เราอยากใส่ความ
อือฮึ
beauty เข้าไปด้วยให้เรายังอยู่กับ สิ่งสิ่งนี้เราก็เลยเพิ่มอย่างเช่นการแต่งตัวคลิปแต่งตัวยังไงแต่งรูปยังไงมุมไหนเด็ดอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบรวมๆกันเอาเป็นว่าเหมือนอยากให้เป็นเพื่อนๆของสาวๆการคิดคอนเทนต์อะหลังๆก็เลยจะบวกสองอย่างเข้าไปด้วยกันในกับทุกคอนเทนต์เลยหลังๆก็จะมีแบบ
อ่า
walk in closet หรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแนวแบบเพื่อนสาวเข้ามาเพราะเรารู้สึกว่าการเที่ยวของเราแบบกลุ่มเพื่อนผู้หญิงเยอะๆอะมันก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่อืม
อืมก็เลยค่อนข้างใหม่ในในในวงการยูทูบเบอร์ไทยด้วยเราอยากรู้ว่ามันมี
ใช่ ใช่
pros and cons ยังไงบ้างในการทำงานกับเพื่อนอย่างเช่นพี่เลแกนเป็นตากล้องด้วยพี่สลันเป็นผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบแชร์ประสบการณ์การทำงานกับเพื่อนในมุมมองของพี่บิงให้ทุกคนฟังหน่อย
อ่ะ อือฮึ ก็ถ้าสมมติว่าแชร์ประสบการณ์การทำงานกับเพื่อนคือหลายคนอาจจะกลัวการทำงานกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่อืม
ส่วนตัวคือ เราอะไม่กลัวการทำงานกับเพื่อนเลยคือเรารู้สึกว่าถ้ามันมีปัญหาเราก็ค่อยมาแก้เพราะรู้สึกว่าปัญหามันแก้ได้ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่มากจนเกินไป
อืม
สิ่งที่ทำงานกับเพื่อนที่สำคัญที่สุดคือการบริหารความรู้สึกของทางเราแล้วก็ทางเพื่อน
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าเราต้องบริหารให้เขารู้สึกว่าเขาโอเคกับสิ่งที่เขาทำให้เราแล้วก็เราโอเคกับสิ่งที่เราทำ เราได้เขาได้เข้าใจปะ
วินวิน
win-win เราทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบ feel สบายที่จะทำงานกับเราไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่าแบบ
เจ้านายหัวหน้าอะไรอย่างนี้เหรอ
เออใช่คือจะไม่มี moment นั้นคืออยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเพื่อนกันอยู่แต่ว่าเราสามารถเติบโตไปด้วยกันได้ประมาณเนี้ย
ค่ะ อ่า
เออ ใช่ส่วนส่วนข้อเสียก็ไม่มีเราว่ายากสุดคือการของการทำงานกับเพื่อนของบิงคือการบริหารความรู้สึกของคนเพราะว่าเรายิ่งทำงานกับเพื่อนหลายคนด้วยความที่สนิทอยู่แล้วมันก็อาจจะมีปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆได้คือเราก็คิดว่าเราก็รีบเคลียร์กัน
ให้เร็วที่สุด
นี้ให้เร็วที่สุดเราก็ไม่ได้กลัวแบบว่าเออการทำงานกับเพื่อนจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นคือเวลาบิงทำงานกับเพื่อนบิงจะค่อนข้างแบบเลือกคนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจจริงๆแล้วเราถึงจะเลือกทำงานกับเขา
โอเคค่ะพี่บิงพอรู้การทำงานอะไรต่างๆของพี่บิงเกี่ยวกับคิดคอนเทนต์กับเพื่อนอะไรต่างๆทีนี้หนูอยากจะถามเกี่ยวกับประสบการณ์การเป็นยูทูบเบอร์ของพี่บิงก็คือเราอยากรู้ว่า best moment ของพี่บิงที่พี่บิงรู้สึกว่าเฮ้ยเรา success ในอาอาชีพนี้การเป็นยูทูบเบอร์ของพี่บิงอ่ะมันมันคืออะไรบ้างยกตัวอย่างมาหลายๆข้อก็ได้อยากฟัง
เราชอบมากคือเราได้ทำ activity ใหม่ๆกับเพื่อนกับแฟนหรือว่ากับคนในครอบครัวเป็น activity ใหม่ๆที่เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานเนี้ยเราไม่ได้ทำแน่นอนเฮ้ยใครจะไปคิดว่าฉันจะมาจัดปาร์ตี้บ้าบอคอแตกหรือว่าแบบเข้าใจบ้าแบบบางทีมันแบบมันมันไม่ใช่
เออ สนุก อืม
moment แบบเนี้ยหรือว่าบางทีฉันจะได้ไปเล่นแบบอะไรกิจกรรมแบบแปลกๆที่ชาตินี้ก็คงไม่คิดไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็เป็นแบบ
อ่า
moment ความทรงจำดีๆไงเฮ้ยจะดีใจมากทุกครั้งที่เวลาไปไหนแล้วมีคนตาม
อือหือ
ตามไปจริงๆอย่างเช่นแกมาบอกฉันว่าแบบแกไปราชบุรีตามเนี้ยฉันจะ happy มากรู้สึกว่าแบบแสดงว่าฉันสามารถ success ในเรื่องนั้นได้แหละแบบในการแบบเชิญเชิญชวนคนหรือว่าการที่เราใช้แล้วแบบคนแบบซื้อตามอยากได้ตามเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือความ
เนี่ย
success ของอาชีพนี้ว่าแบบเออเหมือนเราสามารถ
influence
influence ได้จริงๆเราว่ามันถึงมันคือจุดที่แบบเราสามารถ influence ได้หรือว่าการที่แบบเราเป็นที่รู้จักเออพี่รู้สึกว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยมันสำหรับพี่อะคือความ success มากกว่าอย่างอื่น
อือหือพี่บิงพี่บิงเคยได้ยินคำว่าไม่อยากเป็นพวก YouTube อะไรอย่างนี้หรอกบางคนเพราะว่าพวกเนี้ยหิวแสง
อืม
เออพี่บิงคิดยังไงกับคำนี้ว่าการที่ทำอาชีพแบบพวกเราเนี่ยมันคือคนหิวแสง
เราว่ามันคือความชอบอะคือถ้าถามพี่นะพี่ไม่พี่ไม่เป็นคนไม่หิวแสงเว้ยคือพี่รู้สึกว่าแบบ ตามเทรนด์ไหมคือตามเทรนด์ที่เรารู้สึกว่าเราชอบเราอินเราตามไปกับสิ่งนั้น แต่ว่าเราไม่ได้อยากแบบไปอยู่ในทุกเทรนด์หรือว่าเราไม่ได้อยากไปอยู่ในทุกแสงหรือเราไม่ได้
อ่า ปรากฏในทุกแสง
ใช่ฉันไม่อยากมีดราม่าหรืออะไรก็ตามที่แบบ แกเข้าใจใช่ปะ
ให้มันหนักกระบาล
เออแบบคือไม่โอเคอยากให้ตัวเองสบายใจ
เออ
เพราะงานเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราต้องใช้อารมณ์แล้วก็ต้องใช้สุขภาพจิตในการทำงาน เพราะฉะนั้นที่มีอะไรมากๆมันจะมากระทบกับจิตใจเราแล้วมันจะเป็นการที่เราจะสื่อออกไปให้คนดูแบบใน
มาก
energy ลบ
ๆอ่า
เออคือหิวหิวแสงสำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าอย่างแกกับเราเนี้ยทำแบบงานอย่างเงี้ยมันเริ่มจากความชอบปะ
ใช่ใช่อย่างหนูหนูชอบสกินแคร์กับแต่งหน้าอือฮึ
เออแล้วมันอืมมันชอบเออเราเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วเรา enjoy ไปกับมันมากกว่า
อืมแล้วอย่างนี้เนี่ยพี่บิงบอกว่าพี่บิงเอาเรื่องอารมณ์กับเรื่องสุขภาพจิตมาเกี่ยวข้องกับงานเนี่ยมันมีความที่พี่บิงรู้สึก
อืม
bad moment บ้างไหมเมื่อวานนี้คิดคำถามกับตากล้องก็ยังคิดกันอยู่เลยว่าไม่น่ามีหรอกไอ้คำถามนี้เพราะว่าพี่บิงอะเป็นคนพลังบวกมาก
มึงมันก็มีคือเรารู้สึกว่าแบบทุกงานมันต้องมีแบบช่วงที่แบบว่าดาวดาวมึงเคยมีไหมมีแต่ว่าเราไม่เราแบบบางทีคือถ้าเราจะสื่อความลบออกไปใน
อืม มี
การทำงานมันจะไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาจะถ่ายเราจะหนึ่งสองสามแล้วแบบ
คิด ฮึบ
เออคือแล้วเราจะพยายามจำกำจัดอารมณ์เรามากที่สุด
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าแบบว่า แกไม่เป็นหรอแบบเวลาสมมติว่าแกรู้สึกเศร้าๆอ่ะคืออยากไม่อยากทำอะไรเลยช่วงนั้นก็คือจะแบบถ่ายคลิปน้อยลงหรือว่าทำอะไรน้อยลงแต่จะไม่หายไปเลยเพราะรู้สึกว่าการหายไปเลยของของบิงอะมันไม่ใช่คำตอบคือเราอาจจะต้องไปรักษาสุขภาพจิตสุขภาพใจตัวเอง
อืม
หลังๆก็มีแบบโอเคปรึกษาจิตแพทย์บ้างหรือว่าทำอะไรให้ตัวเองรู้สึก happy มากขึ้นหรือตัดปัญหาที่เราไม่โอเคเรารู้สึกว่า bad moment น่ะมันมีกับทุกเรื่อง
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆก็ตาม
อาจจะแบบ sensitive กับเราได้
เออ sensitive แบบบางทีแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องคนด้วยเราทำงานกับคนเยอะๆพยายามบริหารตัวเองมากกว่าว่าแบบเออไม่ให้ออกไปแต่ bad moment มันมีจริงเว้ยบิงว่ามันมีกับทุกงาน
แต่ว่าก็จะเป็นอะไรที่พี่บิงผ่านมาได้แล้วก็ถือว่าพี่บิง success ขนาดนี้คือเราเป็นเพื่อนพี่บิงเราภูมิใจมากเพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาบ้านพี่บิงบ้านพี่บิงอลังการใหญ่โตสมฐานะมาก
อืม ไม่เขาก็ไม่มีใครมาสัมภาษณ์ฉันแบบนี้นะแกคนแรกนะเว้ย
เอ้ย ใช่หนูดีใจมากที่พี่บิงเป็นเกียรติให้กับช่องเราถึงเราจะมา
เป็นเลยนะเป็นเกลียด
เป็นเกียรติเอ้ยเป็นเกียรติอ่ะปกติรายการเราจะเป็นให้แขกรับเชิญเติมหน้าให้พิธีกร
อืม
แต่วันนี้แปลกใหม่เพราะว่านางเป็นเจ้าแม่แบรนด์เนม เราซื้อ
กูเจ้าแม่
มากให้เขาพาดิฉันไปเป็นเป็นเพื่อนเฉยๆป้ายยารูดบัตรเครดิตเต็มวงเงินไปหนึ่งก็คือพี่บิงอะเป็นคนที่ป้ายยาแบรนด์เนมได้เก่งมากๆถ้าเกิดใครเคยดูคลิปเปิดกูกระเป๋าแบรนด์เนมมันจะมีใบหนึ่งที่พี่บิงป้ายก็คือชาแนลสีชมพูกำมะหยี่จำได้ปะวะ
อืมอืมอืม เออใช่อันนั้นแหละ
นั่นแหละ แล้วมันดูเหมาะกับลิลลี่มากๆ
บอกว่ามึงเหมาะกับมึง มึงเหมาะกับมึงมากควรแล้วซื้อไหม
ซื้อ นั่นแหละก็คือเป็นหนี้บัตรเครดิตจนถึงทุกวันนี้เฮ้ยแรงมากไม่ยังหายหมดแล้วก็ตอนนี้เราก็เลยจะให้พี่บิงมาป้ายยากระเป๋าสามใบค่ะ
ได้เลย
ก็ป้ายยาให้ลิลลี่กับท่านผู้ชมด้วยเลยอืม
โอเคสามใบที่แบบว่า must have ของเราในในณตอนนี้เลยนะที่แบบอยากให้ ถ้าถ้ามึงดูแล้วมึงไปต้องไปซื้อนะถ้าสมมติกูพูดไปอ่ะ
เฮ้ย
มึงต้องซื้อสักใบนะ อ่ะเอาเอาแล้วนะอ่ะจะป้ายยาแต่ว่าอาจจะไม่ใช่สไตล์ลิลลี่ทั้งหมดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มจากใบที่เราชอบที่สุดก่อนอ่ะใบแรกที่อยากป้ายยาลิลลี่ก็คือใบนี้เพราะว่าอันเนี้ยที่เลือกใบนี้มาจริงๆอ่ะมันเหมาะกับทุกคน
อ๋อเอาดีๆค่ะ
แล้วมันมีความเป็นคุณนาย
เออ
เหมาะกับมึง
หนูชอบลุคสไตล์ลุคคุณนายพี่นุกพี่ไม่เอาใหม่พี่นุกคือใคร
ลุคคุณนาย เออ แป๊บนึงเดี๋ยวตอนแรกพี่บ้องพี่แบงค์พี่นุ๊กพี่เหล็กนะ
ก็ก็เหมือนพี่แก้มอะแม่งชอบเรียกหนู
อีแบงค์อีแบงค์
อีแบงค์
อีบิงอีอีบ๊อบอีบ๊อบอีบิงกับอีบ๊อบเราก็จะอีบ๊อบ
ไม่อีปิงปีหนูได้อีปิงปีเป็นอีป๊อปปอลีที่ผสมกัน
คือ
เราลองสะพายได้ไหมคะ
อ่ะสะพายคืออันเนี้ยเมื่อก่อนมันจะเป็นรุ่นที่เป็น crossbody ซึ่งตอนหลังๆเขาเปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นแบบ shoulder bag
ได้อยู่
มันแซ่บเห็นปะเนี่ยคือใครถือก็สวยเว้ยใบเนี้ยแล้วมันปรับสายได้แล้วอีกอย่างก็คือด้วยความที่มันเป็นโลโก้เนี้ยเรารู้สึกว่ามันดูวินเทจ
อืม เออสวยมากพี่บิง
เออสวยมากคือแบบมันวินเทจแล้วมันดูแพงไงมันขึ้นราคาแบบว่าไม่ไหวแล้วอะ
เออ
เราก็รู้สึกว่าถ้าใครยังไม่ซื้อ Celine นะ Celine เป็นแบรนด์ที่แบบน่าลงทุนมาก
ราคาขึ้นแบบพึบพับ
ยิ่งกว่าทอง
หนูอะซื้อเอว่าแบ็คตามพี่บิงพี่บิงป้ายมา
เออ ตอนนั้นซื้อตอนนั้นซื้อเท่าไหร่
สามหมื่นเจ็ดสามหมื่นแปด
แล้วตอนนี้เท่าไหร่วะห้าหมื่นสอง
แรงมากแล้วแบบยังไม่สักปีหนึ่งได้อะซื้อมาปีหนึ่งได้
เออใช่แบบขึ้นเร็วมากในแง่การใช้งานคือแบบมันใส่ของได้เยอะมันถือกับชุดไหนก็เข้าอ่ะมึงใส่ชุดนี้มึงถือมึงยังได้เลยอ่ะ
พี่บิงอันนี้พี่บิงจะป้ายยาสีอะไรให้หนูพี่บิงคิดว่าถ้าหนูซื้อสี
แกเข้าแกเป็นคนเข้ากับสีอ่อนไม่ก็เป็นลายแบบ
เออ
canvas เข้ากับแก
โอเค
แล้วก็ใบที่สองแต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าจะเหมาะกับลิลลี่หรือเปล่าคืออันเนี้ยเราชอบด้วยความที่เราชอบแต่เห็นว่าแกเป็นคนใส่สีชมพูแบบหรือสีหวานๆแล้วแกเข้าอ่ะ
อันเนี้ยอ่อนๆแหละ เอออันนี้คือสไตลิสต์ของเราเลยนะคะอืม
จริงๆคือแบบอย่างลิลลี่อย่างเงี้ยบิวรู้สึกว่าลิลลี่เป็นคนใช้ของที่เป็นสีพาสเทลแล้วรู้สึกว่ามันขึ้นอ่ะ
ผ้าหัวดำ
เออแต่ดำมึงจะได้อีกลุคนึงไงแต่ถ้าสีสีมึงดูน่ารัก
แซ่บๆเออหนูชอบสีสี
แต่ ใช่อะอย่างเงี้ยคือกระเป๋าอันเนี้ยของ Prada เป็นอีกรุ่นที่เราชอบเพราะเรารู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้จริงแล้วก็ราคายังไม่ได้แบบ
โอเวอร์
โอเวอร์แต่ก็ถามว่าขึ้นไหมก็คือช่วงนี้ขึ้นกันแข่งกันไม่พักแต่ใบเนี้ยคือ
อืม
Clio เราชอบที่ว่ามันใส่ของได้เยอะมาก
คีโอเป็นนิตยสารหรือเปล่า
คือ
เอาไม่ตลก <laughs> เมื่อกี้ไม่ตลกเหรอออกใจของได้เยอะแล้วไงต่อ
นี่มันแล้วมันแบบแกถือไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยหรือเวลาไปทริปอะไรก็ตามมันเข้าหมดแล้วว่าเราเรารู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันแนวที่มาคือฮิปฮิป
อืม
แนวแบบ วาย ทู เค เนาะแซ่บๆหน่อยซึ่งใบเนี้ยถ้ายังไม่มีก็เป็นอีกใบที่แบบน่ารักจริงๆแล้วกระเป๋ามันดูมีมิติ
เออแซ่บ สีสวยด้วยพี่บิงชอบสีชมพู
เออสีสวยมากแล้วเขาทำสีพาสเทลแบบ Prada ทำสีพาสเทลน่ารักมากมีชมพูมีม่วงมีแบบเขียวอ่อนมีฟ้ามีคือแบบทุกสีอะน่ารักหมดเลยอะ
อ่ะเราขออนุญาตสะพาย
ก็เป็นอ่ะถือว่าเป็นกระเป๋าสีชมพูที่มึงใส่ได้กับหลายลุคอะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
หนูว่าอันนี้ก็สวยนะ
อ่ะเข้ากับมึงกูบอกแล้วอันนี้เข้ากับมึง
เฮ้ยอันนี้น่ารักก็ไม่ไม่เล็กไม่ดูเล็กเกินไปด้วยเหมาะกับขนาดตัวเราด้วย
ใช่อันนี้คือใช้ได้กับหลายชุดอะอย่างเงี้ยชุดวันเนี้ยลิลลี่ชิวๆอะเราว่าก็ถือได้
ได้คือสวยเลยปังมากเอาอันนี้โดนป้ายไปแล้วอีกหนึ่ง
คือสวย แล้วก็เป็นสุดท้ายอันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ล็อกว่ะ
ใช่อันเนี้ยชอบแต่ว่าอาจจะไม่ใช่แนวลิลลี่
เราเลยป้ายยาให้ท่านผู้ชม
หรือเปล่า เออคือเรารู้สึกว่าเป็นใบที่สวยมากคือ Le Cargo ของบาลองของบาเลนเซียกาหรือบาลองนะบาลอง
สวยมาก บาเลนเซียกาแต่ภาษาอะไรนะเอออิตาลี
เออบาเลนเซียกาเออ เห็นแล้วแบบเฮ้ยเมื่อคือเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีรุ่นที่เป็น lock stud ที่เป็นแบบ
กำลังฮิตอ่า
origi ของเขาอะที่สมัยเราแบบนานๆมากแล้วเออแต่ว่าตอนนี้เหมือนพอเขามาแบบทำให้มันเป็นรุ่นเนี้ยแล้วเรารู้สึกว่ากระเป๋าที่มันเป็น
วัยรุ่น
shoulder bag มันมาแต่ว่าอันนี้ความดีงามคือมันเอามาคาดเอวได้แล้วมันก็ปรับสายได้เยอะมากๆซึ่งแกสามารถคาดได้จนถึงตรงเนี้ยจนแบบคาดได้ถึงตรงเนี้ย
เออ
get ปะ
เฟี้ยวมาก
เออหรือว่ามึงจะสะพายแบบข้างๆมันก็ปรับสายได้ไง
เออ
เออเรารู้สึกว่ามันสะพายได้หลายแบบมากๆแล้วแบบโคตรเท่เป็นกระเป๋าที่โคตรเท่อะ
แค่จริงรู้เปล่าว่าใบเนี้ยหนูนึกถึงพี่บิงตอนผมน้ำเงิน ช่วงที่ช่วงที่ชีแบบว่า
เออ ชีผมน้ำเงิน
ชีผมน้ำเงินเออชีชีจะเป็นอย่างนี้
เออมันเข้าไง อ่ะถ้าใครแนวแซ่บๆแบบนี้ว่าใบเนี้ยลงทุนแล้วคุ้มค่าแน่นอนถือได้ทุกวันแล้วก็ได้กับทุกลุคเพราะว่ากระเป๋าสีดำด้วยปะ
อืม แล้วก็มีกระจกด้วยอันนี้ไว้ส่องขี้ฟัน
ใช่ ใช่อืมมีประโยชน์ปะ
อืม มีประโยชน์
แล้วใส่ของใส่ของได้เยอะมากแล้วอีกอย่างหนึ่งใครไม่รักษาของใบเนี้ยควรเพราะอะไรรู้ป่ะเป็นกระเป๋าที่มึงโยนได้เพราะว่าแบบมันมันเป็นอย่างเงี้ยคือด้วยความที่ทรงนางด้วยแล้วสีด้วยที่มันเข้มๆอ่ะมันแบบไม่ค่อยเลอะเทอะอ่ะ
เออ
เออ
อันนี้กี่บาทพี่บิง
ตอนนั้นเราซื้อประมาณห้าหมื่นห้าหมื่นแปดแต่ตอนนี้มันขึ้นแล้ว
อืม ขึ้นอีกแล้วพี่บิงเป็นคนที่จับกระเป๋าอันไหนก็คือราคาขึ้น
ไม่ไม่ใช่คือ trick ของ trick ของบิงคือถ้าสมมติรุ่นไหนเราออกมาออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากได้ปุ๊บอะ
ให้รีบ
F F เลย
อืม
ถ้ามันสวยถูกใจปุ๊บคนสะพายเยอะแบบเซเลบสะพายเยอะ F เลย
รีบเลยเพราะว่ามันจะชอบขึ้นเออ
เพราะว่ามันจะขึ้นราคาแล้วถ้าแบบสมมติคิดคิดไปแล้วแบบบางทีแบบเฮ้ยอย่างตอนแรกซีรีนเอว่าสามหมื่นเก้ารู้สึกถูกป่ะที่ซื้อตอนนั้นอะแล้วพอตอนนี้มันเป็นห้าหมื่นสองแล้วมึงจะรู้สึกว่ามึงเสียดา
ใช่ ใช่แล้วหนูแลก
ย
point ด้วยลดไปอีกสองพันตอนนั้นโคตรคุ้มเออปังมาก
เออคุ้มมาก
อันนี้ก็คือสามารถไปตามตามพี่วิงกันได้นะคะ เจ้าแม่แบรนด์เนมที่เราเสียตังค์มานั้นตอนนั้น เออ ทีนี้คอนเซ็ปต์รายการเรามันต้องมี ถ้าพี่วิงไปติดเกาะสิ่ง
อืม
beauty item สามสิ่งที่พี่วิงจะเอาไป
โอเค
มันจะมีอะไรบ้าง
ลิปสติกถ้าหน้าพี่ไม่มีลิปสติกคือ กูไม่ไหวเลยอะกูไปต่อไม่ได้เลยอะคือลิปสติกต้องแดงด้วยนะต้องแบบสีสไตล์เราคือแบบว่าปากต้องมาตลอด
แดงๆอ่า ปากไม่แดงไม่มีแรงเลย
ไม่มีแรงไม่มีแรงทำอะไรกูใส่แมสกูก็ต้องทาลิปสติกอะ
ใช่ หนูก็ประทับตารอยลิปสติกเหมือนกัน หนูก็ชอบลิปสติกเหมือนกัน
แล้วก็อันที่สองอะครีมกันแดดแล้วกัน
เออ
ทาทุกวัน
อืม
ทาทุกวันอยู่แล้ว
ให้ยกตัวอย่างครีมกันแดดที่พี่วิงชอบหน่อยเผื่อป้ายยาท่านผู้ชม
The Twenty Eight ของ The ของยี่ห้อ The Twenty Eight
อ่า ใช่ของที่มันขายใน All About You ป่ะ
เจเย่เย่เย่อันนั้นเลยแล้วก็อันที่สามคอนแทคเลนส์
อันนั้นใช้ดี ปากไม่ออก คอนแทคเลนส์เออ
อืม
อ่ะ ป้ายยาท่านผู้ชมแรงๆอีกสักหนึ่งคอนแทคเลนส์ที่ใส่แล้วปังแล้วจึ้ง
ชอบใส่คอนแทคเลนส์เกาหลีอ่ะรุ่นที่แบบว่าจึ้งเลยนะอ่ะที่
เออ เออ
the best ของบิงเลยคือ รุ่นสองสี่เจ็ดของเลนส์ทาวเป็นแบบ one day ของเลนส์ทาวสีน้ำตาล
จัดไป โอเค เดี๋ยวเราจะไปใส่บ้าง
นี่คือมึงขยับมุมแล้วใช่ไหม
ขยับแล้ว
สองเก้า
เออ
อันนี้มุมใหม่ลิลลี่บอกว่าขอย้ายมุมมุมใหม่เดินมาสองเก้า
โอเคค่ะ ในแง่ของธุรกิจ Triple B Shop นี่เป็นธุรกิจที่โด่งดังที่ต้องสั่งตัดด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าเต็มโซเอาเออ อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของธุรกิจเนี้ย พี่บิงทำไมถึงมาทำเสื้อผ้า เพราะว่าตอนแรกเราเห็นพี่บิงขายพวกแบบ accessory ต่างๆ
อ่า ทำมาก่อนอ่ะก็เหมือนสไตล์รับมาขายไปแต่เรารู้สึกว่าถ้ารับมาขายไปอ่ะมันก็จะทำได้แค่แบบมันต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นมากเกินไป
ค่ะ
เออซึ่งเราก็ คิดว่าเราอ่ะน่าจะทำแบรนด์ตัวเองเพราะเรามีความชอบเรื่องเสื้อผ้าอย่างสูงมากๆคือทุกอย่างที่ทำมันจะเริ่มจากความชอบก่อนไม่ว่าจะเป็นแบบ YouTube ก็ตามหรือว่าธุรกิจก็ตามคือถ้าไม่ชอบไม่ทำเลย
อืม
เออคือมันมันจะไม่มี passion เลยมึงแล้วเราก็รู้สึกว่าที่บ้านพี่อ่ะเป็นร้านตัดเสื้ออยู่แล้วมาตั้งแต่สมัยอาม่าแม่ก็เป็นช่างตัดเสื้อแบบบ้านก็ทำเกี่ยวกับเสื้อผ้าตัดเย็บทั้งหมดก็เลยคิดว่าเอองั้นลองทำแบรนด์ของตัวเอง
อืม
อ่ะเราก็เลยเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองเลยเมื่อก่อนก็เป็นชุดแรกแบบลองทำอะไรแบบว่าง่ายๆที่คนใส่ได้บ่อยๆก็ลองทำมาขายแล้วปรากฏว่า feedback ดีหลังจากนั้นก็เลยทำเป็นแบรนด์ตัวเองมาตลอด
น่าน่าจะกี่ปีละอันนี้
อืม อุ้ย นานมากตั้งแต่สมัยแบบถ้าเริ่มขายจริงๆตั้งแต่มัธยมแบบมปลายอ่ะ
อ่าเพราะว่าตอนแรกอะหนูเคยนัดรับ
เออใช่
นัดรับกับไอ้ที่คาดผมกับเวฟที่สยามเลยเว้ย
เออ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 เมื่อก่อนคือแบบ ก็เหมือนหาอะไรทำอะแกแบบว่าเหมือนเด็กๆอะหาเงินอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าลองทำที่คาดผมขายหรือว่าอะไรที่เป็นแนว
สมัยก่อน เออ
ดี ไอ วาย แล้วแบบว่าเราก็เห็นที่บ้านมันมีหลายอย่างแบบ inspire มากๆก็เลยลองทำดู
โอเคแล้วธุรกิจเสื้อผ้าเนี่ยมันมีความยากยังไงบ้างพี่บิ๊ก
ทุกกิจการเราว่าปัญหาหลักคือคนงานที่บิงทำส่วนใหญ่มันเหมือนเราเป็นศูนย์กลางไงเราก็ต้องบริหารตัวเองให้ดีถ้างานเสื้อผ้ามันก็จะมีปัญหาคือไหนจะช่างด้วยแล้วก็รายละเอียด detail ต่างๆที่บางทีแบบมันค่อนข้างแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาในการขายเสื้อผ้าแล้วก็เราต้องทำตามเทรนด์ด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ร้านก็จะมีความแบบเป็นตัวเองค่อนข้างสูง
อย่างนี้พี่บิงออกแบบเองเลยไหม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็คือจะออกแบบเองแล้วก็ให้แม่คอยช่วยว่าแบบแบบไหนดีเราขึ้นแบบมาลองแล้วเราแบบเอ้ยสวยไหมผ้าอะไรเงี้ยบีก็จะเป็นคนไปเลือกก็คือยังคงเอาตัวเองไปเลือกเองทุกอย่างทั้งแบบผ้าอ c เซสซอรี่อะไรใดๆออกแบบทุกอย่างก็คือจะพยายามให้เรารู้สึกว่าเราอยากใส่แล้วพอเราอยากใส่พอ inner ที่เราใส่มาคนที่เขาดูแล้วเขาอยากอยากเห็นแล้วเขารู้สึกว่าอยากซื้อ
อ่า
เออ inner มันต้องมาก่อนไงอืม
ใช่ก็หนูว่าเห็นพี่บิงใส่สวยทุกลุคเลยโดยเฉพาะลุคที่นิวยอร์กที่เป็นเขียวดำชุดเดรสของ Triple B อันนั้นก็แบบสุดจึ้งเดี๋ยวเราจะแนบรูปไว้ให้ซึ่งอันนั้นหมดไปยังคุณบิงสั่ง
อ๋อเอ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 ออืมอืม ยังมีอยู่แต่น้อย
สั่งเพิ่มได้ไหม
สั่งได้ค่ะ
อยากให้พี่บิงแบบนิยามสไตล์ของ Triple B Shop หน่อย
พี่พยายามทำให้ร้านอะมันมีความดูเป็นใส่ในโอกาสพิเศษ
อือฮึ
เออแต่ว่าก็สามารถใส่ไปเที่ยวได้
อย่างเช่นชุดนี้
เออคือชุดอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแบบเดรสแล้วก็จัมสูทหรืออะไรที่เป็นแนวหวานๆแต่ก็ไม่ได้หวานแบบเฮ้ยหวานร้อยนะคืออะชุดร้านชุดร้านเราถ้าสาว
อืม
Triple B ก็จะคือหวานสักประมาณห้าสิบ
อ่า
เออหวานห้าสิบแล้วแต่บางชุดอาจจะหกสิบเจ็ดสิบแต่ว่าความหวานของเราคือเราจะเน้นความลูกคุณ
อ่าดูแบบลูกคุณดูออก
เออดูออกป่ะดูออกว่าแบบสไตล์แบบเนี่ยเห็นปะ
อ่ามันจะมีความลูกคุณ
ก็คืออย่างอันเนี้ยคอล่าสุดแต่ว่ายังไม่ได้ขายที่ใส่ไปนิวยอร์กอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็นแนวแบบลูกคุณเน้นความแบบ
ผ้าทวิต
เอออะไรใดๆคือพยายามทำให้มันดูแบบ
อืม
แฟร์แล้วก็ใส่แบบคนใส่สามารถใส่ได้ทั้งเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปงานพิเศษหรือโอกาสสำคัญสำคัญ
อืมอย่างอันนี้ก็น่ารักมาก
เนี่ยก็เป็นนิยามสาว Triple B อ่ะแก
เป็นจัมสูท
get ปะ
อันนี้ก็น่ารักนะพี่บิง
อันนี้คือโอ้โหชุดนี้คือขายแตกแตกมากแต่ชุดนี้นานมากแล้วแบบ
อันนี้ก็เลยไม่มีแล้วผ้าเพออะไรก็คือรายละเอียด
หลายปีแล้วใช่ อันนี้ด้วย
detail ดีมากอันนี้สวยมาก
เออก็จะมีความเป็นเราไง
อันนี้ก็คือสวยมากแบบ detail อะไรต่างๆใดๆก็คือดีมากคือฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ที่ Triple B Shop ก็จะขายออนไลน์เป็นหลักนะคะ ก็จะมีใน ไอ จี Triple B Shop แล้วก็มี ไลน์ของ
ไลน์ช็อป
TripleBShop ไลน์ My Shop
ก็คือเป็นคนแบบที่ success ตั้งแต่อายุยังน้อย ก็คือเราต้องยอมรับแบบนี้เลย
อืม
อยากรู้ว่าเราสามารถ balance เรื่องงานกับชีวิตส่วนตัวยังไง เพราะว่าพี่บิงอ่ะมีแฟนก็คือพี่บ๊อบแป๊บที่คบกันมาแบบนานมากๆแบบตั้งแต่สมัยมัธยมเลย นี่คือแบบแบ่งเวลายังไงบ้าง
หลังๆก็เหมือนแบบแทบจะอยู่เลยแบบแทบจะอยู่แบบกับเพื่อนด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เราทำงานกับเพื่อนด้วยพอแป๊บก็หลังๆก็คือหลังจากที่เออออกจากงานก็เหมือนช่วงนี้ก็มาทำด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีแผนในการเปิดธุรกิจอื่นๆอีก
อืม ในอนาคตอืม
เออในอนาคตเร็วๆนี้ซึ่งก็คืออยู่ด้วยกันก็บริหารยังไงไม่มีว่ะคือพี่รู้สึกว่าแบบอยู่เป็นเพื่อนกันอะ
เขาก็มาช่วยทำงานอยู่แล้ว ก็ได้เจอกันอยู่แล้ว
เออก็เหมือนอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ แล้วก็เขาก็อยู่กับเพื่อนเราได้เราก็อยู่กับเขาได้เราไปไหนกับเขาได้เขาก็ไปกับเราได้ก็คือจบไม่ได้แบบมีปัญหาอะไร
อืม อืมแล้วตอนที่พี่พี่บอกแบบเขาเป็นสจ๊วตอะพี่บิงพี่บิงมีความหึงไหมเพราะว่ามันก็จะเจอแบบแอร์แบบสาวสวยแซ่บอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเราแบบต้องถ่ายงานอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยพี่บิงรู้สึกแบบหึงหรือมีปัญหาเรื่องนี้กันบ้างไหม
อืม สาวสวยแซ่บใช่ ไม่ ไม่
ไม่หรอ
ไม่ขี้หึงเลยคือแบบได้แล้วแต่แบบเรารู้สึกว่าเราอะต้องไว้ใจไงคบกันมานานอะอย่างหนึ่งคือมันต้องไว้ใจกันว่าแบบให้เกียรติเขาว่าเขาไปทำงานอะไรหรือเขาจะไปใช้เวลาส่วนตัวอะไรใดๆอย่างเราอย่างเงี้ยคือพี่ไม่ชอบคนมาหยุมหยิมแล้วพี่รู้สึกว่าปอแปมก็ไม่ชอบเหมือนกันมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบบว่าเราให้สเปซของอีกฝ่ายมันก็เลยคบกันได้นาน
อืม อืม เออลิงก์กันนี่กี่ปีแล้วพี่บิง
เออ ใช่ จะสิบ
อุ้ยนานมากนี่น่าจะเป็นบตบกที่เรามาสัมภาษณ์จากสามร้อย
นานมาก
อี พี ก่อนหน้าเรานานที่สุดสามร้อยอี
เออ
พีคืออะไร
นานวะ
อี พีสาม
อีพีที่สาม อารมณ์แบบคบนานอะถ้าแกคบกับแฟนนานๆแล้วว่ามันก็เหมือนกันคือเราต้องแบบไม่ขี้หึงไม่ไว้เออต้องไว้ใจแล้วก็ไว้ใจให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำ
ไว้ใจเออ พี่วิงในฐานะที่พี่วิงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมีผลต่ออิทธิพลต่อความคิดคนอะไรเงี้ยแล้วการที่พี่วิงออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าการแสดงความคิดเห็นทางแนวคิดทางการเมืองของพี่วิงเนี่ยมันมีผลยังไงต่ออาชีพของพี่วิงไหมในฐานะอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าแบบมีเหตุการณ์แปลกๆอะไรปะ
อืม โอเคคือเรารู้สึกว่าการที่เราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เราก็สามารถแสดงจุดยืนได้เราต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลง
อ่าฮะอืม
เออ ในอนาคต
อืม
รู้สึกว่าโอเคเราสามารถทำได้เรามีณตรงนี้เราก็อยากแชร์ในสิ่งที่เราพอจะทำได้ที่คิดว่าเอ้ยมันจะเป็นประโยชน์มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าถามว่ามี feedback กลับมาไหมก็อาจจะมีบ้างแต่ว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ได้เจอ feedback อะไรเยอะเพราะเรารู้สึกว่าคนที่ติดตามเราอ่ะมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
อืม
แต่ตอนแรกก็จะมีคนห้ามไว้เหมือนกันว่าแบบเอออย่าเลยอย่าเลยแต่เรารู้สึกว่าแบบทำไมทำไม่ได้เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำปะวะ
มันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วในความคิดเราอืม
เออมันเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวแล้วมันเป็นสิ่งที่เราสามารถแสดงความคิดเห็นได้มันไม่ใช่สิ่งที่เราแบบห้ามพูดหรือเปล่าเออยิ่งมาห้ามกูรู้สึกว่าทำไมต้องห้ามอ่ะมันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พูดได้จริงๆอ่ะ
อืม มันเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนด้วยแหละอืม
เออใช่หลายๆอย่างแล้วเราก็ถ้าถามว่าเจอไหมก็คืออย่างล่าสุดก็มีก็มีคนมาแบบเอ้ยขอขอเลิกติดตามนะคะแบบหรือว่ามีคนมาด่าหยาบๆก็มีเหมือนกันอย่างตอนที่แบบไปฉีดวัคซีนอะแล้วฉันแบบลงไปอะไรเงี้ย
อืม อืม
ฉันก็แค่ลงว่าเหมือนแบบโอเคได้ไปไปฉีดวัคซีนมาอะไรเงี้ยมันง่ายมากเลยคือมันง่ายจริงมันง่ายกว่าแบบที่เนี่ยกว่าจะเข้าวัคซีนใช่ไหม
อือฮึ ที่นี่ก็ยากจริงๆอือฮึ
เออที่นี่มันก็ยากจริงกว่ามันจะเข้ามาแต่ตอนนั้นคือเราไปฉีดที่นู่นแล้วมันง่ายกว่าเยอะเออแล้วเราก็เราแชร์ลงไปแล้วก็โดนแบบ
คนมาว่า
ด่าด่าเลยแหละมึง
หรอ
เออด่ากูหยาบๆคายๆแต่ว่าแบบเออก็ช่างมันเลยก็แบบรู้สึกว่าเออก็ต่อไปแต่ถ้าถามว่าเรื่องงานมีกระทบไหมอะส่วนตัวคือเราเรารู้สึกว่าเราเองอาจจะไม่ได้กระทบ มากคืออาจจะมีบางทีก็ไม่รู้ป่ะเขาอาจจะไป cancel ลับๆเราอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างส่วนตัวมากๆเพราะมันเป็นความคิดของเราไง
เขาอาจจะไม่รู้ ใช่ อืม
เออเรารู้สึกว่าเรื่องนี้แบบมันห้ามกันไม่ได้ปะเราเรามันเป็นเรื่องปกติที่เราคิดว่าทุกคนควรจะพูดได้แล้ว
โอเคค่ะพี่บิงพี่บิงอยากฝากอะไรกับน้องๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วอยากจะเป็น influ แบบพี่บิง
โอเคขั้นตอนการทำงานของเรานะคือบิงอาจจะสมมติว่ามี product หนึ่งติดต่อมาเราจะดูก่อนว่า product นั้นนะคือ product อะไรแล้วสามารถเอามาทำอะไรได้บ้างจริงๆอย่างบางบางอย่างลูกค้าเขาก็จะบอกเลยว่าเขาอยากให้เราทำอะไรหนึ่งสองสามสี่ซึ่งถ้าเป็นงานแบบนั้นนะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยไม่ค่อยทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบมันจะไม่คนดูจะไม่เห็นความเป็นเรา
อือฮึ
เออเราก็จะพยายามมา create content ใหม่ซึ่งคอนเทนต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ให้เข้ากับ product อะโอเคก็เกิดคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมาเป็นแบบนักรีวิวมือใหม่เอาเพื่อนมารีวิวเลย
อ่าปังมาก
เราก็คิด challenge ให้เพื่อนเลยให้แบบว่าล้ำๆเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่แบบมันไม่น่าเบื่อเท่ากับการที่เราจะมานั่งพูดเฉยๆอยากฝากไว้ว่าคือถ้าจะทำอะไรก็ตามสำหรับบิงอะบิงคิดว่าให้เริ่มจากทำจากสิ่งที่เราชอบแล้วมันจะออกมาดี
สนุก ค่ะ
ถึงว่าจะถึงมันอาจจะไม่ได้ดีตอนนี้นะแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราสิ่งที่เราถนัดหรือสิ่งที่เราชอบจริงๆวันหนึ่งเราทำไปเรื่อยๆแล้วเรามีความ unique หรือเรามีความแบบเป็นตัวเองอะเรารู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่เกิดอยากให้ทุกคนเริ่มทำจากสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ถนัดก่อนแหละแล้วก็สิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามี passion เพราะแล้วก็อยากให้ทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขถ้างานปกติปัจจุบันก็ตามคือถ้าเราแบบไม่ชอบหรือเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนไปก็ได้เรารู้สึกว่าคนเราสามารถลองสิ่งใหม่ๆได้เรื่อยๆเออแล้วก็หาความชอบของเราไปเรื่อยๆบางคนอาจจะยังหาความชอบไม่ไม่เจอตอนนี้ก็ลองมองจากสิ่งรอบตัวเราว่าเราชอบอะไรเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขแล้วเราก็สามารถทำสิ่งนั้นเป็นอาชีพได้ไหม
อ่า ก็นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ช่องของพี่บิงมี engage ที่ดีอยู่ตลอดด้วยนี่หนูตามดีจริงดีจริงในฐานะแบบการรีวิว
ดีจริงเหรอมึง
beauty หรืออะไรอย่างเงี้ยเออคือพี่บิงน่าจะเป็นต้นแบบของหลายๆคนเลยแม้กระทั่งบล็อกเกอร์ด้วยกันเองเขาก็เชื่อชูพี่บิงนะ
เออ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  เหรอ
ก็คือหนูหนึ่งคนโอเคค่ะพี่บิงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่มาออกรายการนักล่าบล็อกเกอร์ของเราแบบรายการเล็กๆช่องเล็กๆเอาอยู่ๆก็ถ่อมตัวมากตอน
เอองงมากตอนแรกสามร้อยคน
ตอนแรกบอก
กูอ่ะพิธีกรต้องไปต้องไปเออเช็คนิดนึงตอนนี้
ก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์พี่บิงแล้วก็ได้รับรู้เกี่ยวกับการทำงานต่างๆของพี่บิงที่ทำให้พี่บิงประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะแล้วเราก็รู้สึกภูมิใจในเพื่อนเรามากๆเอ้ยรักพี่บิงมากอ่ะ
แล้วก็อย่าลืมไปดูช่องบิงนะคะเพราะว่าบิงกับลิลลี่เราจะมาสลับสไตล์กัน
เพื่อนสีต่างใสจะสลับรอดไหมเดี๋ยวไปดูกันเลยในช่อง Brinkkty นะคะ
นักล่าบล็อกเกอร์จะมีอีกกี่ อี พี คะ
อีกล้าน
อ่ะเราติดตามคอนเทนต์จากน้องลิลลี่นะคะ
เดี๋ยวนะ beauty blogger ไม่ได้เยอะเท่าล้านคนมาก
หมายถึงทั่วโลกรวมกันล้านคนแต่เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามคอนเทนต์นี้นะคะจะได้แบบว่าเรียนรู้เกี่ยวกับบล็อกเกอร์
เออแต่ละท่าน
เออที่คุณชอบหรือเปล่า
เลยใช่หรือที่คุณเกลียด
ฮะ
ก็ได้เอ้ย โอเคค่ะ คนที่อยากจะไปติดตามพี่บิงนี่สามารถดูในช่องทางไหนได้บ้างคะ
Brinkkty ค่ะทุกช่องทางค่ะ
อ่าถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่กับพี่บิงด้วยนะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย